ให้เห็นหน้าเห็นตาเกียร์
ในใบที่มันเป็นเยอะๆหน่อย
เอาแบบใครเคยจะไปละงานหนักอ่ะ
หรือว่าต้นใหญ่
ไปมาเลย
เดินขึ้นไปแปลงมันเลยก็ได้
หันมาทางนี้ไหมหันหน้ามาทางนี้
ไม่ได้กินเลยครับเนี่ยแล้วก็หัวก็จะฝ่อเน่าไปไม่ได้กินเลยครับ
มันก็ไม่มีเหลือแล้วเนี่ย
ครับไม่เหลือแล้วครับ
นะฮะเนี่ยนะฮะเนี่ยแหละคืออาการของมันเลยเนี่ย
เหลืองแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ไปแล้วครับ
ถ้าไม่รีบขุดนะ ถ้าขุดวันนี้ยังพอจะได้เงินคืนมั่ง
ครับ
แต่ถ้าปล่อยไว้อีกสัก10 วัน
ถ้าต้นตายปุ๊บเดี๋ยวมันก็ดึงหัวเนี่ยกินไปฟอหมดอ่ะ
ประสบปัญหาไรแดงและก็เพลี้ยแป้งระบาดนะครับ เนื่องจากสภาวะ ช่วงนี้นะครับ ประสบกับปัญหาสภาวะฝนทิ้งช่วงกันนะครับ